อ่ะเดี๋ยวโทรเรียกรถก่อนรถที่เราสั่งไว้อยู่ไหนวะรถที่เราสั่งไว้เอามาแล้ว
Unta. Nanti motor kau macam unta.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
ครับทุกคนรู้จักคริปโตเคอเรนซีไหมครับแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเราจะสามารถหาเงินกับมันได้อย่างไรครับผมวันนี้ครับพี่ยิ้มครับมีแอปมาแนะนำครับก็คือ IQ Option ครับซึ่งเราสามารถหาเงินกับมันในคริปโตเคอเรนซีได้ครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าใช้เวลาไม่นานเลยครับเพียงแค่15 นาทีต่อวันเท่านั้นครับซึ่งแอป IQ Option นะครับมีให้เราเลือกเทรดได้มากมายเลยนะครับทุกคนตั้งแต่นะครับ Option Digital นะครับ Forex หุ้นนะครับหรือว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีครับฝากถอนก็ง่ายเช่นกันครับทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ยิ้มจะเทรด เป็นคริปโตเคอเรนซีให้ทุกคนได้ดูกันครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเทรดเป็น Bitcoin คูณ100หรือว่าจะเป็น Ethereum คูณ50ก็ได้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ยิ้มจะได้กำไรเท่าไหร่ครับผม Yes เป็นไงครับพี่ยิ้มได้กำไรมาแล้วครับง่ายมากครับใช้เวลาเพียงไม่นานครับ15 นาทีต่อวันก็สร้างรายได้ได้แล้วครับถ้าทุกคนอยากสร้างรายได้ได้แบบพี่ยิ้มนะครับคลิกเลยครับที่ใต้ลิงก์ครับ IQ Option ครับสามารถสร้างกำไรได้ตั้งแต่วันนี้ครับผมเริ่มกันเลยครับทุกคนไปครับ
มีอะไร
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ The Series ตุกๆนะฮะ
วันๆจะวนเวียนอยู่กับตุ๊กๆนี่ใช่ไหมฮะ ไม่ทำงานทำการเลยไง
เอ้า ไอ้เหี้ยเชื่อไหมว่าตัวเชื่อไหมว่าไม่มีใครเชื่อว่าเขาซื้อเว้ยเขาคิดว่าเช่ามาเว้ย
เหรอ ในเม้นต์น่ะเหรอ ซื้อจริง
ซื้อจริงคันนี้พี่ยิ้มซื้อจริงนะครับพี่โบยังด่าไม่เลิกเลยนะฮะแล้ววันนี้ครับต้องบอกเลยว่าถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ยิ้มจะทำอย่างนี้ให้ดูครับพี่ยิ้มจะถอดหลังคาแม่งออกครับถอดหลังคาแม่งออกครับ
ไม่ ไม่ ต้องอ่ะ
เป็นตุ๊กๆเปิดประทุนแล้วก็เฮ้ยมันต้องเอาแล้วเพราะว่าจะได้ให้คนแบบว่าเขาเชื่อด้วยว่าเป็นรถของเราจริงๆได้ดิได้นี่ถอดน็อตเอาเดี๋ยวต้องให้พี่ชาช่วยเดี๋ยวตามพี่ชา
ไม่เอา ถอดหลังคาแล้วใส่กลับได้ปะ
เฮ้ยพี่ชาช่วยรื้อหลังคาตุ๊กๆของเรานะจะทำเป็นรถเปิดประทุน
ไม่ยาก เดี๋ยวเอาเหล็กคาดไว้
ตั ด
แล้วขับสวนเลย
อ๋อได้
จะบ้าเหรอ
ง่ายดีง่ายดี
หัวไปด้วยดิ
ใช่ซึ่งเราจะ
ทำไม
ถอดหลังคาแล้วเราจะพาพ่อกับแม่นั่งรถเปิดประทุนเป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นตุ๊กๆเปิดประทุนพาไปกินข้าวนอกบ้านครับทุกคน ดูซิว่าเขาจะไปกับเราไหม
พ่อกับแม่ตัว
เขาเห็นแล้วแต่เขานึกว่าเช่ามา
เห็นยัง เหรอยังไม่ได้นั่งเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ได้นั่งเลยเขานึกว่าเช่ามา
ตัว
เดี๋ยววันนี้เรา
ขออย่างดิ
เอาอะไรเหรอ
ร้อยพ่อแม่หมื่น
ได้เดี๋ยววันนี้จัดให้ อีลูกทรพี แต่ว่าเราต้องไปชวนพ่อแม่ไปกินข้าวเราต้องไปบอกให้เขาแต่งตัวดีๆก่อนเพราะเราจะพานั่งรถดีๆแบบนี้ไปแต่งตัวโกโลโกโสไม่ได้
ไม่ได้
ไปตามพ่อมาดีกว่า
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อ
คุณพ่อขอรับ วันนี้มีอะไรจะบอก <laughs> ไปกินข้าวนอกบ้านกันวันนี้ตรุษจีนแล้วนะวันดีวันครอบครัววันนี้จะพาไปกินข้าวนอกบ้านห้ามขัดห้ามขัดขอแค่ทำตัวดีๆแต่งตัวดีๆก็พอไปกันทั้งครอบครัวโอเคนะไปแต่งตัวหล่อๆเอาแบบว่า ให้เกียรติกับร้าน
มึงศรัทธามากูก็สนอง
ไอ้มันต้องอย่างนี้สิหว่าคุณบุญยาง
ขมับแม่ง
ไป
ตัวยังไงพ่อจะไปร้านแบบไหน
แต่งตัวดีๆ ร้านก็แบบว่าที่เคยไปสวีทกับแม่ไปเคยไปซีวิตอะซีวิกอะ
5ดาว
แบบนั้นเลยอะ
เอาแบบซีวิกกับแม่ใส่สูทใส่อะไรให้มันดีๆเลย
ถ้าแบบนี้ก็น่าจะได้แล้ว
ไม่ให้เกียรติสถานที่หรือไม่ก็เอาตามใจที่คิดว่าสุภาพไป
อ่ะ เอาแบบสุภาพนะ
พ่อโอเคละเดี๋ยวไปตามแม่อีกคนหนึ่งดีกว่าไปและนี่ก็คือที่บรรทมของเสด็จแม่แม่จ๋า แม่จ๋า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  สัตว์เป็นขุนช้างเลยเฮียเนื่องในวันตรุษจีนนะวันนี้เป็นวันครอบครัว <laughs> เล่นจุกปากกันแหละวันนี้วันครอบครัววันหวยออกด้วยนะ
เฮ้ยหวยออกอะไรรู้ไหม
อะไร
รถมึงอะ30 มอเตอร์ไซค์ก็30รถ
รถอะไร โอ้
สปอร์ตไรเดอร์
โห แทงมาแทงมา
ไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อ
ทุย กลับใหม่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปปลอบใจแล้วกันเดี๋ยวจะพากินข้าวนอกบ้านแต่งตัวสวยๆเดี๋ยวจะพานั่งรถใหม่ไป
ไหนอะรถใหม่
เฮ้ยแต่งตัวให้มันดีๆก่อนเดี๋ยวรถใหม่จะมารับ
ระดับไหนร้านอาหารระดับไหน
ร้านนี้ต้องแบบว่าแต่งตัวให้เกียรติเขานิดนึงเอาแบบซีวิกอะซีวิกอะแต่งตัวให้มันดีที่สุดในชีวิตเอาที่คิดว่าให้เกียรติสถานที่เขานิดนึงร้านข้าวต้ม
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้โอ้โหหยาบคายไม่บอกกับรถด้วย
อะไรแล้ว
เลอะรถเขากูสาจองรถใหม่มาด้วยนะทุกคนเนาะ
ใช่
โอ้ย
เอาเป็นว่า
อย่างนี้แหละโอ้
เดี๋ยวเราไป
แม่เอาแบบว่ามันต้องไปยามเย็นไง
ใช่
ขอแบบว่าให้มันแบบ
อ๋อวันนี้ก็ต้องแต่งสีสด
โชว์นิดโชว์นิดโชว์หน่อยก็ได้
สีสดใสด้วยใช่ป่ะ
ใช่วันตกกิ่ง
สายเดี่ยวก็ได้แม่
ถูกต้องไปดีกว่าทุกคน
ไป
อะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมรถให้พร้อมสำหรับคุณชายและคุณหญิงอาลีบุญยังไป
80,000 impressions later.
พี่เวียนใหญ่ไหมพี่เวียนใหญ่ไหมพี่ไปโรงเรียนใหญ่ไหม
ควายเปล่าควายเปล่าพูดอย่างนี้
เฮ้ยมึงว่าใครวะ
หมายถึงพี่จะไปสะพานควายไหมพี่
อ๋อไป
เรามาเริ่มการถอดหลังคาเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถของเรา
เออ
โย่
ตัว เอาจริงอะ
เฮ้ยระดับนี้แล้ว
มึงไม่เอาน็อตมาเก็บกล่อง
ตัวซื้อมาทำลายอีกแล้วเหรอ
นี่ช่อง boyoshi เอ้ยยิ้มน้อยนะเว้ย
โอ้โห นี่นะทุกคน โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
Going down. I'm in the club, posted up, got my own stove. In my mouth, in these haters.
เสร็จยัง
ยัง นี่ถ้าจะบ้า อีนี่ถ้าจะบ้าไปแล้ว
นี่อยู่ๆก็ไปบังท้ายพระ
อยู่ๆมาถามอะไรว่าเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
โอ้นี่คนที่หน้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตัดนะ แม่งผ่อนมุ้งกูไม่ผ่อนเลยใช้จนขาดแล้วก็ไม่ผ่อนแต่ก่อนกูนี่นอนห้องเช่าทุกวันนี้กูนอนมุ้งแล้ว
นี่ทุกคนโอ้โห ดูสิซื้อมาไม่ทันไรเลยเพิ่งจะถ่ายไปแค่ EP เดียวดูมันลื้อสเละเลย 40,000 นะไม่ใช่ 4,000 นะ ลื้อออกหมดนี้เลยเหรอ
ไม่เลี้ยวตัดเหรอ
ตัดเลยก็ได้
ตัว มันต้องลื้อออกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ถูกต้องถ้าเราจะเปิดประทุนตุ๊กๆเราต้องทำแบบนี้ ไม่เคยดูเรื่ององค์บากอะดิ
มันนานแล้วจำไม่ได้อะ
พูดเสียงอ่อยละพูดเสียงอ่อยพูดเสียงมันสงสารรถ
ไม่เคยดูเด็เรื่ององค์บาก
โหลื้อขนาดนี้เลยเหรอ
ชิบหายหมดแล้วชิบหายหมดแล้ววัยรุ่น
เป็นเหมือนเดิมสภาพเดิมไหมเนี่ย
คิดว่าไม่นะ
ไม่เป็นไร
กระจกรถ
ล่วงไปแล้ว
คิดว่าไม่เป็นไร
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
ทุกคนเชื่ออย่างคนที่บอกว่าพี่ยิ้มมันเช่ามานี่ดูสภาพมันลื้อซะไม่เหลือชิ้นดีเลยใครจะให้มันเช่าแบบนี้เบาหน่อยพี่เบาหน่อยเบาหน่อยพังหมดแล้วชิบหายหมดแล้ว
นี่แต่อีกอันหนึ่งแต่สำคัญเลย
แต่มันไปกับหลังคาพี่
ก็มันไม่ได้ถอดสายไงมันก็ต้องเอามาลงไง
สายนี่สายนี่มันไปหมดแล้วนี่มันหลุดหมดแล้ว
ชัวร์ป่ะ
นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนี่นะมันลื้อหมดเลยสายไฟก็ตัดของกูเละเละหมดเลย
3 2
แล้ววันนี้ครับต้องบอกเลยว่าถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ยิ้มจะทำงี้ให้ดูครับพี่ยิ้มจะถอดหลังคาแม่งออกครับ
3 2 โอ้ย
เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
เอาดีๆดีๆ
โอ้ย
โอ้โห
วาง
โคตรเท่
เดี๋ยวไปแอบ นี่เป็นไงแล้วเฮ้ยเหี้ยเหมือนพระบวชใหม่เลย
เพิ่งชนผม
เอ้ยจ้าว่ะ
โอ้โห
ไม่คิดนะว่าทุกๆไม่มีหลังคาจะเท่ขนาดนี้ปกติเรายืนไม่ได้
เป็นไง
ไปไม่มีใครโหลด
สุดยอดเลยครับนอน
เชิญ คุณบุญยังแล้วก็คุณอารีมา
ได้เลย
ต้องแต่งตัวให้มันดีกว่านี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนี่รถเปิดประทุนคันใหม่ใหม่ล่าสุดนะคะก็เรียบร้อย <laughs> รถเปิดประทุนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารอพ่อกับแม่มาตัว ยกล้อให้หล่นเลย
ได้จัดให้ยกล้อหงายเลย
พระจะทำโทษไอ้เฮียนี่ยังหนัก
เอ้าทำไมไม่ไปแต่งตัวแล้ว
ไม่แต่งแล้วกูไปแม่งอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้ากูแต่งก็กูก็เขาเรียกว่าอะไรนะก็เบาอยู่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
จัดเต็มกันมาเลยเหรอ
โอ้ยตลกทรงเครื่อง ไม่แต่งดีกว่า
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะดึกเขาเรียกแย่งซีน
เดี๋ยวนี้พ่อให้พ่อไปแต่งตัว
ไม่รู้เขาไป
ไม่ได้เหรอ
เขาไปเอาเสื้อผ้าอะไรไปจากไหนเยอะแยะไม่รู้
ไหนอยากเห็นละ
เดี๋ยวมาอ่ะเชิญครับ
พ่อ นี่ตัวอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ โห
ไหนยิ้มรถ
นี่เขาจะไปไหนกันเนี่ย
ไป กำลังอยู่หน้าบ้านมา
ตัวเดี๋ยวตัวไม่คอมเมนต์กับเสื้อผ้าพ่อแล้ว
อยู่หน้า ก็กูเห็นแล้วไงกูเลยไม่ไปแต่งไง
บ้านโหลแล้วมึงไม่แต่งเสื้อไม่แต่งตัว
ถามจริงนี่ให้เกียรติร้านแล้วใช่ไหม
แม่ได้นะ
ไอสัตว์ไม่ได้เฮียอะไรเพิ่งเห็นตาแม่ไอสัตว์กูนึกว่ากิตินี่ละครลิงที่ไหนเนี่ยเย็นนี้ไม่ได้ละครลิงที่ไหน
จัดเต็มมาก
โอ้ก็บอกว่าให้สวยเข้าไว้ไง
อ้าว
วันนี้ก็บอกว่าวันนี้
แล้วมึงไม่ให้เกียรติร้านเขาเลยเหรอ
วัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปรอรถไปรอรถอ่ะไปเดี๋ยวเรียกรถมา
ยิ้ม
อ่ะรอรถรอรถ ไอ้เหี้ยกูจะพ่ออ่ะเดี๋ยวโทรเรียกรถก่อนรถที่เราสั่งไว้อยู่ไหนวะรถที่เราสั่งไว้รถเปิดประทุนอะไรของเราอ่ะเอามาแล้ว
Unta, nanti motor kau macam unta.
เชิญขอรับนายท่าน
คุณพี่ครับรถที่คุณพี่สั่งจองไว้ได้แล้วครับ
ไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เชิญครับเชิญครับคุณพี่
ขอบคุณมาก เชิญครับคุณบุญยังครับ
คันนี้แหละพ่อ
อย่างที่พูดไว้เลยไหมครับว่ารถเปิดประทุน
เปิดประทุน
อย่าระวังหมวกปลิวนะมึง
จะใช่เหรอวะเนี่ย
ระวังหมวกปลิว
คันเดียวในประเทศไทยเลยนะเนี่ยตุ๊กตุ๊กเปิดประทุนเนี่ย นี่คันนี้ยิ้มซื้อมาเนี่ยพ่อรู้หรือยังเนี่ยไม่ได้เช่าเขานะ
寻寻觅觅，在无声无息中消失。
โอ้ยได้
เหมือนอะไรวะเหมือนรถม้า
เหมือนรถม้าเขาเรียกว่าท่านเซอร์ท่านเซอร์
ท่านเซอร์
เนี่ยสมัยไม่ใช่ นี่พ่อไม่รู้พ่อไม่รู้
เรื่องจริงพ่อท่านเซอร์
พ่อไม่รู้จักคนฝรั่งเศสใช่ไหม คำนำหน้าเขาจะใช้คำว่าเซอร์
เป็นการให้เกียรติ เป็นการให้เกียรติ
มันเป็นการให้เกียรติคนมียศมีตำแหน่งอ่ะเชิญครับท่านแหม่มอันนี้แหม่ม
แหม่มแต่งตัวเหมือนไอ้นี่
มาดำมาดำ
หมาดำอันนี้หมาดำ
ควงแขน
เชิญครับเชิญครับนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยพาคนพิการขึ้นรถหรืออะไร เอาละครับเอาละครับ
ก่อนจะไปต้องยืนโบกมือทักทาย
โบกมือทักทาย
โอ้
โอ้ยโอ้ยตูดหนีบ
ล้วงแล้วล้วงแล้ว
กรุณาทักทายแฟนคลับแล้วก็
ยืนขึ้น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 แล้วโบกมือ
โบกมือให้กับประชาชนเล็กน้อยฮะโบกมือให้กับประชาชนเล็กน้อย เป็นไงบ้างครับดีมากครับท่านเซอร์
เมื่อไหร่มึงจะออกได้เนี่ย
ไปไปไป
ชิวๆพ่อชิวๆแม่ชิวๆเลย
It was at this moment that he knew he fucked up.
เยี่ยม ตัว พอก่อน พอก่อน สงสารพ่อ เฮ้ย
ไปพ่อไปไหน
พ่อไปไหนแล้วไม่รู้
เข้ามาเข้ามา พ่ออยู่นี่ ไปกินข้าวลงมาทำไม
กินข้าวลงมาทำไม
โอ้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  ใจอายสิขา
หนีแนบเลย
คือร้อนวิ่งเป็นหมาไล่กัดเลย
มึงจะพากูไปแดกข้าวหรือมึงจะพากูไปนรก ฮะ ขับรถบ้างโอ้โห
พ่อไม่เคยนั่งขับ
แม่ไม่
เคยขับล้อขับเป็นอย่างนี้
ไปแล้วเหรอ
นี่เมื่อกี้มันยังบอกรักอยู่เลยแป๊บเดียวแม่ง
แม่งหนี
ไม่สนใจ
แม่พ่อหนีเฉยเลย
เอาไงดีเนี่ย
ไปเถอะกินข้าว
ให้แมวขับดีกว่าลูก มึงไม่ต้องไปให้พอให้แมวขับแล้วให้พ่อนั่ง
งั้นไปกันเองไปกันเองไปกันเอง
มึงไม่ต้องไปกับกูหรอก
ไปกันเองก็ไปกันเองเอางี้งั้นพ่อกับแม่ก็เอารถไปกันเองเลยแล้วกัน
เอา ยิ้มอีกเฮ้ย เฮ้ยยิ้มอีกพอ
ไป EP นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้นี่
พ่อกับแม่ไม่ยอมไป
ขนาดนี้เราต้องขับรถออกไปเล่นข้างนอกแล้ว
ไปขึ้นรถเอาไงเดี๋ยวเปลี่ยนรถเดี๋ยวเปลี่ยนรถแหม
เดี๋ยวเขาเอาแลมโบกินี่ไป
แลมโบกินี่ด้วย
เขามีแลมโบกินี่
โอ้โห
เดี๋ยวไปเอามา
ร้ายจริงๆอะไรอ๋อเอาคนนู้นเหรอ โอ้ยสัตว์หนักกว่าอีกกูว่าพ่อกูหนักกว่ากูแล้ว
เดี๋ยวนี้ตัวเบามากเลยอ่ะ
เจอแลมโบกินี่พ่อกูเข้าไปแล้ว
หันหน้ามาดิ
หันหน้าเลย
เจอใหม่ EP หน้า คันนี้เป็นรถของพี่ยิ้มจริงๆครับทุกคนเดี๋ยวพี่ยิ้มจะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมันอีกก็ กดมากดไลค์กดแชร์มาเยอะๆครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ทำอะไรเจอกันใหม่ครับ EP หน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นับผม
กลับงามมาก